เดี๋ยววันนี้โบจะมารีวิว สอง เกมที่มี back ที่น่าสนใจ ซึ่ง สอง เกมนี้ดันเป็นเกมแนว Click to Earn ด้วยนะครับ งั้นเกมนี้มันจะไปได้ไกลขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะมารีวิวเกม Crazy Defense Hero แล้วก็เกม Space Sip นะครับ ซึ่งทั้ง สอง เกมนั้นก็เป็นเกมแนว Click to Earn แล้วตอนนี้ก็มีเหรียญวางขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกม Crazy Defense Hero เนี่ยก็จะมีเหรียญวางขายอยู่บน เค ยู Coin หรือว่า KuCoin หรือ Uniswap หรือ PancakeSwap ด้วยนะครับ ส่วน Space Sip เนี่ยก็จะอยู่บน Chain บี เอส ซี ซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวก PancakeSwap นั่นเองนะครับ งั้นเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเจ้าเกม Crazy Defense Hero นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยได้รับการพัฒนาและดูแลโดย Animoca Brands นะครับ ซึ่ง Animoca เนี่ยก็แน่นอนว่ามีชื่อเสียงนะฮะ ทั้งในเรื่องของการลงทุนและการที่เขาเป็นหนึ่งในนักลงทุนใหญ่ของเจ้าตัวเกม Sandbox นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมที่เขากำลังพัฒนาอยู่ก็คือเจ้าเกม Defense Hero ซึ่งตัวเกมตัวนี้ก็ติดอันดับหนึ่งบนเว็บไซต์ DApp Radar เลยนะฮะ แล้วตัวเกมนั้นก็สามารถเล่นได้บนมือถือเช่นกันนะครับ ซึ่งไอรูปแบบของเกมที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็จะมี quest ให้คุณทำรายวัน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมี mission อีกนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีกล่องให้เพื่อนๆสุ่มกดนะครับ ซึ่งไอ้กล่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีไอเทมหลากหลายให้เพื่อนๆกด ซึ่งแต่ละไอเทมที่ได้มาเนี่ยก็จะมี rarity ที่ไม่เหมือนกัน มี category ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมี material drop เพื่อเอาไปอัปเกรดพวกฮีโร่นะครับ บางครั้งคุณเปิดกล่องก็จะได้ tower นะครับ แล้วก็จะมี rarity ที่ไม่เหมือนกัน มีกับดักนะฮะแบบโหดๆ แล้วก็กับดักกากๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกแชมเปี้ยนให้คุณด้วยนะครับ เช่นแชมเปี้ยนโหดๆหรือแชมเปี้ยนกากแล้วก็จะมีพวกไอเทมเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอเทมนี้ก็จะไปใส่ที่แชมเปี้ยนของตัวเราเอง นอกเหนือจากนั้นก็มีระบบ clan นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างตี้สร้างกิลด์กันได้เนาะ แล้วก็จะสามารถใช้เงินในเกมเนี่ยไปซื้อพวก material ก็ได้ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยเป็นเทพทรูหน่อยก็ใช้ตังค์เติมซื้อไปเลยครับ แล้วตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะฮะว่าจะมีอวตารเลเวลอยู่นะครับ ซึ่งไออวตารเลเวลตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องมี เอ็กซ์ พี สูงถึงเลเวล ยี่สิบสอง นะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปเล่นในระบบ Play to Earn ได้นะครับ หรือว่าจะได้รับเหรียญของเกมนั่นเองนะฮะ เพื่อนำไปขายหรือนำไปเปิดกล่องต่อนะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายโหมดเช่นกัน โดยโหมดหลักๆที่เพื่อนๆคงจะเล่นกันเนี่ยก็คงจะเป็นพวกโหมดแคมเปญนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอโหมดแคมเปญเนี่ยจะมีสูงถึง หนึ่งพัน ด่านแล้วเราจะเห็นนะว่าเราสามารถปรับความยากและความง่ายได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีความยากถึง สี่ ระดับเลยนะฮะ แต่นี้โบจะเล่นแบบ easy ให้ดูนะครับ ซึ่งจะมีแบบ auto play แล้วก็ play เองนะฮะ แต่ว่า auto play เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้แบตนะครับ ซึ่งไอ้แบตเนี่ยมันก็จำเป็นที่ต้องเติมซื้อเนาะ แล้วตรงมุมขวาบนเพื่อนๆเห็นปะว่าโบสามารถกดเร่งความเร็วได้เลย หรือว่าไอ้ตัวที่เป็นหุ่นยนต์ก็คือกดให้บอทมันเล่นนะครับ ซึ่ง เกมมันเหมือน Click to Earn เลยแบบปั๊มตังค์ไปเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ ถ้าเกิดโบให้บอทเล่นเนี่ยมันก็คือเล่นเรื่อยๆเลย แล้วอันนี้มันด่านมันง่ายเนาะโบก็เลยเล่นจบแล้วนะครับ จริงๆก็มีด่านที่ยากกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่โบเติมเยอะอะเห็นว่ามันมีเพชรสีม่วงเยอะเออโบเติมไปก็เป็นหลักพันอ่ะก็ทำให้โบเนี่ยสามารถเล่นผ่านด่านได้โคตรง่ายเลยเรียกงี้ดีกว่าก็คือโคตรเทพทรูนะฮะแล้วพอถึงเลเวลยี่สิบสองเนี่ยก็จะทำให้โบสามารถถอนเหรียญทุกๆวันที่สิบของเดือนนั้นๆได้นะครับคือไอเหรียญของตัวเกมเนี่ยเขาจะให้คุณทุกๆวันที่สิบของแต่ละเดือน ถ้าหากว่าเลเวลของคุณนั้นถึงเลเวลยี่สิบสองเนาะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำการเชื่อม Account ของเกมเนี่ยเข้ากับตัว Wallet MetaMask ของคุณด้วยนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆก็จะไม่สามารถเคลมเหรียญได้เนาะซึ่งหน้า Connect เนี่ยก็จะเป็นหน้านี้นะครับ มากด Connect Wallet ตรงนี้ แล้วก็กด Login ไอ ดี User ที่คุณสร้างเอาไว้กับเจ้าตัวเกมนะครับ แค่นั้นเลยไม่ยากนะครับ หลังจากที่คุณเชื่อมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างที่อยากจะเตือนไว้เลยก็คือว่าเมื่อคุณเชื่อม MetaMask เข้ากับเจ้า ไอ ดี เกมเนี่ยคุณจะไม่สามารถยกเลิกการเชื่อมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมแล้วเชื่อมเลยเนาะระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วไอ้แต้มจากเกมเนี่ยหรือว่าไอ้เหรียญ Tower เนี่ยถ้าหากคุณไม่นำไปขาย คุณก็สามารถเอาเหรียญพวกนั้นเนี่ยมาซื้อกล่องพวกนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปเติมเพชรม่วงเพื่อที่จะไปกดกล่องเนาะโอเค หลักๆ แล้วเจ้าเกม Tower เนี่ยเท่าที่โบดูถ้าหากใครชอบแนว Green ทรี ดี ของพวก .A ที่เคยเล่นกันเมื่อก่อน โบลองเล่นแล้วมันก็เพลินดีนะมันก็เล่นง่ายดีนะครับส่วนผลตอบแทนเป็นยังไงตอนนี้ยังตอบให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนเหรียญที่เขาจะให้คุณเนี่ยมันเป็นเหมือนกับระบบ share pool นะครับก็คือมีเหรียญสักหนึ่งล้านสองแสนเหรียญเนี่ยแบ่งกระจายกระจายให้กับผู้เล่นทุกๆ คนนั่นเองนะครับซึ่งตัวเหรียญก็สามารถนำไปวางขายบนเว็บไซต์ เค ยู Coin ได้นั่นเองนะฮะโอเค งั้นเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งเกมกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าเกม Space Sip นะครับ ซึ่งตัวเกม Space Sip เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทราบเลยโบเคยไปลองเปิดเล่นในไลฟ์ดูเนาะเพราะว่าโบเนี่ยอยากรู้ว่ารูปแบบ Click to Earn เป็นยังไง แล้วโบก็เห็นว่าเอ้ยทีมเขาก็โอเคนะฮะแบบมี partner และมี Investor ที่เป็นตัวเป็นตนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Three Basics Oxblue Orion NetVRK หรือว่า Cardia Ventures เนี่ยก็ทุกตัวก็เป็นกองทุนที่เรียกได้ว่าก็เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วล่ะครับ แล้วก็ตัวเกมนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวโบจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ก็เริ่มแรกเลยเวลาเพื่อนๆมากดตรงไอ้ Warzone เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นไอ้หน้านี้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเพลงอีกอย่างไม่รู้อ่ะโบปิดเพลงก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยถ้าหากเรากดตรงปุ่ม Recruit เนี่ยมันก็คือการที่เราจะต้องใช้เหรียญของตัวเกมหรือเหรียญ Space Sip เปิดกล่องนั่นเองนะครับ พอเปิดกล่องเนี่ยเราก็จะได้ตัวละครมา ซึ่งตัวละครนั้นจะเอาไปทำได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือนำไป mining นั่นเองนะครับ ก็คือนำไปขุดแล้วก็เก็บเกี่ยวผลตอบแทนเรื่อยๆ นั่นเองนะฮะ ซึ่งเเราก็สามารถเข้ามาดูตัวละครที่อยู่ในกระเป๋าของเราได้ตรง Base Station นะครับ กดตรง My NFT ได้เลยนะฮะ เนี่ยตัวนี้มันก็จะบอกเลยว่าเป็นธาตุไฟฟ้า ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็เราสามารถมา Battle อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้โบเนี่ยนำไป mine อยู่ที่ Thunder ที่หนึ่งแล้วก็ตรง Magma ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวโบลองจะ withdraw เนี่ยโบก็มากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะฮะ โบก็มากดตรงนี้ แล้ว เขาก็ขึ้นนะครับว่าโบเนี่ย earning อยู่ที่ เก้าสิบห้า ซิปนะครับ โบสามารถกด claim all ได้เลย คือไอ้ระบบ mining เนี่ยมันก็ทั่วๆไปเนาะ โบคิดว่าคนที่เล่น click to earn มาน่าจะเก่งกว่าโบหมดแหละ เพราะโบก็ไม่ค่อยรู้หรอก แล้วถ้าเกิดเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นการ withdraw พวกไอ้ตัว NFT ของเราออกมาเลยนะครับ เท่าที่ดูนะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แมกมาก็เหมือนเดิมครับ พอเรามากด mining มันก็เหมือนกันเลย ตรงนี้ก็กดเคลมผลตอบแทนแล้วเนาะ ซึ่งรายได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวโบจะลองเคลมเหรียญดูเนาะ ปาบ เป็นไง อ่ะ นี่ฮะ เหรียญก็เข้า wallet ทันทีเลย แต่ก็เท่าที่เห็นนะครับ ถ้าเกิดรูปแบบเกม mining มันก็จะมีแค่นั้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเอ่อมากดตรง battle นี้แล้วก็มากดโหมด explore ก็ได้นะครับ ซึ่งไอ้โหมด explore เนี่ยมันมันก็จะกาวๆนิดนึงนะครับ เหมือนกับเหมาะกับการปล่อยบอทหรือเปล่า อันนี้โบไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ก็มันจะหมุนตามนิ้วใช่ปะหมายถึงหมุนตามเมาส์ แล้วเราก็กดยิงเลยครับ เราไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำนะฮะ มันยิงให้เลยนะครับ เนี่ยไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดเรากดบินไปดาวอังคารเลยล่ะ ปิ้ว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 โอ้โห มันโหดจังวะ ปุ๊บยิงแตกปุ๊บก็จะได้ไอเทมมานะครับ ซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยโบก็ไม่มั่นใจนะเอาไปทำอะไรได้ เพราะโบก็ลองเล่นอยู่สักพักแล้วโบก็รู้สึกว่าทำไมมันนานจังเลยอะนั่งเล่นไปแบบ สามสี่ นาที ห้า นาทีก็รู้สึกแบบง่วงแล้วอะเพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรเลยจริงๆ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ก็ ไม่ถือสานะ เพราะว่าเกมแนว Click to Earn มันก็ประมาณนี้หมดป่ะ บางเกมเนี่ยมีฟีเจอร์ให้เล่นน้อยกว่านี้อีกนะครับ เท่าที่ทราบมาเนาะ แต่ว่าไอเทมพวกนี้ที่เราได้เนี่ยมันก็จะมาทำให้เครื่องบินเราบินเร็วขึ้น ยิงแรงขึ้น ยิงรัวขึ้นหรือเปล่าอันนี้จากที่ดูอาจจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรากดออกเลยเนี่ยไอยานเราเนี่ยก็จะไม่สามารถเล่นได้ สี่ ชั่วโมงนะ ส่วนตรง พี วี อี เนี่ยเหมือนว่าโบจะเล่นไม่ได้นะ มันกด recharge match ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะตัวโบกากเกินหรือเปล่านี่โบก็ไม่มั่นใจนะ แล้วก็จริงๆแล้วจะต้องมีโหมดพวก พี วี พี เข้ามา มีโหมด adventure เข้ามานะครับ ส่วนใครที่แบบเอ้ยเล่นไปสักพักอยากเลิกเล่นแล้วก็ยังมี marketplace นะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถนำตัวละครเนี่ยมาขายต่อมือ สอง ได้เลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยขั้นต่ำจะเริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญซิปนะครับ ก็ถือว่าต่ำกว่าการเปิดกล่องอยู่นะ แปลว่าการเปิดกล่องเนี่ยก็มีโอกาสขาดทุนเช่นกันเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆก็ควรระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ และณปัจจุบันเนี่ยราคาเหรียญซิปก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาคำนวณกับจำนวนเหรียญที่โบฟาร์มทิ้งไว้แบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ตกวันละประมาณ สิบ ซิปหรือวันละประมาณ ร้อย บาทได้นะครับ มันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่มันก็ไม่ได้น้อย ถ้าหากว่าคุณต้องลงทุน ห้าร้อย ซิปตั้งแต่แรก ห้าร้อย ซิปก็จะออกมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณเกือบ ห้าพัน บาท แล้วได้วันละร้อยเนี่ยมันก็ก็คืนทุนช้าอยู่นะ ก็ไม่ได้เร็วมาก แล้วเหรียญก็เคยขึ้นไปพีคมากๆตอนปลายเดือนที่แล้วเนาะ โอ้โห อืม น่าแปลกใจดีครับ โอเคฮะ ส่วนตัวเนี่ยโบไม่ได้จะมีความรู้เรื่องเกมแนว Click to Earn ขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่เก่งๆ หรือเซียนๆ ก็สามารถช่วยคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลย หรือว่ามีมุมมองอะไรก็ลองพูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งในระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆ คิดว่ามันจะไปรอดหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองพูดคุยกันหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมี Investor เป็น Venture Capital หลายตัว ส่วน The Tower เนี่ยเขาก็มี Animoca Brand Back อยู่นั่นเองนะครับ ก็ทำให้โบเนี่ยเอ้ยรู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีนะที่ Venture ใหญ่ๆ หรือนักลงทุนใหญ่ๆเนี่ยกล้าที่จะนำเงิน เข้ามาลงทุนกล้าที่จะเอาชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยเข้ามาผลักดันโปรเจกต์พวกนี้นั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวนี้โบขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลยนะฮะแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะแล้วโบก็ไม่ได้มีความรู้หรือว่าเก่งเรื่อง Click to Earn ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามโบเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเล่นตามโบหรือว่าอะไรเลยนะครับเพราะว่าโบไม่เซียนจริงๆนะฮะก็อยากจะทดลองอะไรใหม่ๆทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเอ้ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะแนว Click to Earn ที่มี Venture Back มันยังหน้าตาแบบนี้เนาะแนวทางการเล่นมันก็เป็นประมาณนี้ผลตอบแทนเป็นอย่างนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นคลิปที่แหวกแนวดีสำหรับ Channel นี้นะครับไปงั้นไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ